และยังไม่หมดนะครับ กับบันเทิงของฝั่งเกาหลีใต้ยังมีอีกหนึ่งช็อตสวยๆสำหรับภาพพรีเวดดิ้งของแอนดี้สมาชิกบอยแบนด์ยุคซึ่งบุกเบิกวงการเคป๊อปนะครับ อย่างวงชินฮวาวัย สี่สิบเอ็ด ปี กับอีอึนจู ซึ่งเป็นผู้ประกาศสาวรุ่นน้องที่อ่อนกว่าเขาถึง เก้า ปี ในช่วงนับถอยหลังก่อนที่ทั้งคู่นะครับจะมีการลั่นระฆังวิวาห์ในวันที่ สิบสอง มิถุนายนนี้ด้วยแอนดี้ครับซึ่งคร่ำหวอดในวงการมานานถึง ยี่สิบสี่ ปี และเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา เขาก็ได้มีการโพสต์จดหมายซึ่งเขียนด้วยลายมือของตัวเอง ชี้แจงข่าวที่เขาเตรียมที่จะสละโสดกับแฟนๆผู้ที่ติดตามเขา ก่อนที่เวลาต่อมาครับก็จะมีการเปิดเผยว่าคู่หมั้นของเขาไม่ใช่ใครที่ไหน นั่นก็คือผู้ประกาศข่าวสาวนะครับที่พบกันเนื่องจากว่าทำงานในแวดวงเดียวกันนั่นเองครับ นี่หวานจริงๆสิบสอง
หลาย
มิถุนายนนี้เขาจะลั่นระฆังวิวาห์ครับ
ๆใช่แล้วหลายๆคนก็ชื่นชมนะว่าอู้ทำไมเจ้าสาวสวยจังเลยคือต้องบอกงี้นะคะ
ครับ
ทางฝั่งของเกาหลีเนี่ยนอกจากดาราศิลปิน เคป๊อปนะคะรวมถึงเหล่าไอดอลทั้งหลายเนี่ยอีกหนึ่งอาชีพที่เขาบอกว่าโอ้โหแข่งขันกันสุดฤทธิ์สุดเดชเนี่ยก็คืออาชีพผู้ประกาศข่าวนะคะ
ครับ ครับผม
ไม่ใช่ว่าในกในขอเนี่ยจะมาเป็นได้ง่ายๆนะบอกมีการคัดเลือกกันอย่างเข้มข้นเลย เพราะฉะนั้นมันก็เลยการันตีแน่นอนว่าเหล่าบุคคลเหล่านี้ต้องเป็นคนที่สวยหล่อมากความสามารถนะคะถึงจะมาเป็นผู้ประกาศข่าวของทางเกาหลีได้อืม
ครับผมและเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าอาจจะมีความรักเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นจีน่าอย่าลืมนะคะ
ค่ะ
มีโอกาสไปสัมภาษณ์ใครหลายๆคนนั่นอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของความรัก และสุดท้ายก็อาจจะลงเอยกันแบบนี้ก็ได้นะครับจีน่าครับ
เออ เป็นไปได้แต่ว่าทุกวันนี้ก็คืออยู่กับพี่ตลอดนี่แหละนะคะ
<laughs> ก็มีหลายคนอยู่นะ มีทั้งใครอีกอะทั้งพัดทั้งเคเบิลไม่ใช่เหรอ
เออ เขามีแฟนกันหมดแล้ว
อ๋อเขามีแฟนกันหมดแล้วโอเค
ค่ะ